สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานมังกรหยก M นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการรีไอดีกันอย่างง่ายๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการเล่นตัวเกมของเรานะครับ ให้ถึงเลเวล 12 ก่อนนะครับ พอถึง 12 มาแล้วเนี่ย ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วเรามากดรับจดหมายนะครับ ก็คือตรงนี้เลยระบบนะครับ แล้วก็ทำการรับทั้งหมดนะครับ หลังจากเรารับของรางวัลทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ มาดูตรงนี้นะครับเลเวลผู้เล่นเนี่ยถึง 12 เขาจะมีระบุว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ยพอเมื่อกี้เรา 12 แล้วผมก็กดรับของรางวัลไปนะครับ ทีนี้แล้วก็เขาจะให้เราไปอัปเกรดจอมยุทธเรานะครับ ให้ถึงเลเวล 12 แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ทำการอัปเกรดจอมยุทธตัวนี้นะ
我们好意请你喝酒，
อัพเลเวลของเขานะครับ
难道起心害你？
ให้ถึงเลเวล 12 แล้วก็อัพเลเวล skill ด้วย โอเค ทีนี้ทำการรับของรางวัลนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวของ โรงเตี๊ยมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาทำการรับของรางวัลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะ รับของรางวัลออนไลน์เนี่ย หรือว่าเราจะเข้ามารับกดตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเข้ามารับตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับ สวัสดิการนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ของรางวัลออนไลน์นะครับทำการรับให้หมดเลย เราจะได้ป้ายสมัครจอมยุทธมานะครับ ทีนี้เราก็ ไปทำการ รับสมัครจอมยุทธก่อนนะครับ พอรับสมัครจอมยุทธเสร็จทีนี้ เราก็รอดูนะครับ ว่ามีตัวอะไรที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ กดข้ามไปเลยเพื่อความเร็วนะครับ
杨大哥和
โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมีป้ายอยู่ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ทีนี้เราจะสามารถสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการที่เราออกมานะครับ แล้วก็มาทำตัวนี้นะครับ เนี่ยรางวัลออนไลน์เนี่ยตรงนี้ให้สำเร็จนะครับ อีกทีนึงก็คือทีนี้เรามารับอัปเกรดตัวของจอมยุทธนะครับ
杨大哥和龙师弟才是天生的一对啊。
ตัวนี้ อัปเกรดให้เขาเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ อัปเกรดเลเวลเขาด้วยให้เป็น 12 นะครับ แล้วก็เลเวล skill ด้วยเลยให้เป็น 12 เพื่อความง่ายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะสามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ พอรับได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเสร็จ quest นะครับเขาก็จะให้ป้ายสมัครจอมยุทธเรามาอีก 5 ครั้งนะครับ กดรับไปเลย ทีนี้เราจะทำการ สุ่มตัวละครได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดสุ่มตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหตัวซ้ำโอเคทีนี้ถ้าตัวละครพวกนี้เราไม่อยากได้นะครับ ก็ให้เราทำการปิดตัวเกมไปก่อนนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้น็อกนะครับเนี่ย มาที่เครื่องมือตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มากดปุ่มนี้นะแต่เพื่อความง่ายนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับอันนี้คือโหลดในตัวของ Play Store ได้เลยนะครับกดเข้ามาที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ มาที่ที่จัดเก็บข้อมูล ทีนี้เรามาที่ตัวของ Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ มาตรงนี้PayPark นะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อของเขานะครับก็คือตัวหลังสุดเลยนะใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ อย่างผมจะใส่เป็นเลข1นะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อันนี้พับเก็บไว้ก่อนนะครับ มากดที่ตรงนี้นะครับตำนานมังกรหยก M เนี่ยแล้วก็ มาที่ข้อมูลแอปนะ ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการล้างข้อมูลนะครับ พอล้างข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ ทำการปิดไปเลยนะครับ มาที่ตัวนี้ใหม่นะเดี๋ยวอันนี้ผมจะทวนให้อีกรอบนึงนะครับก็คือตรงนี้ ตัวจัดการไฟล์นะครับ ที่จัดเก็บข้อมูล Android แล้วก็ Data นะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ PayPark เราก็มาทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับด้วยการลบเลข1ออก แล้วทีนี้กด โอเคนะครับ ทีนี้ทำการเข้าเกมใหม่ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ตัวเกมเขาก็จะไม่ได้โหลดใหม่นะครับแต่ว่าเขาจะทำการโหลดอะไรนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับเห็นไหมตรงนี้เราก็เข้าตรงแก๊สได้เลยนะครับ พอเขาทำการดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะทำการ เล่น ตัวของ ID ใหม่ได้เลยนะครับ เข้าสู่ยุทธจักรไปเลย เห็นไหมมันก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการโหลดตัวเกมใหม่นะครับ เห็นไหมมาถึงหน้านี้ก็คือเราก็สามารถทำการสุ่มตัวละครใหม่ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับวิดีโอการรี ID ตัวละคร เกมมังกรหยก M แบบง่ายๆก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เห็นว่า คลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ